สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Ball JanTaKong นะครับผมก็ก่อนที่ ManchesterUnited นะฮะจะลงทำการแข่งขันกับเบรนท์ฟอร์ดคืนนี้นะครับผมก็มีpress conference นะครับผมของเอริกเทนฮากนะครับผมก่อนเกมกันนะครับผมเทนฮากนะฮะเปิดใจเลยครับผมหลังนักเตะโชว์ฟอร์มห่วยนะครับผมหลังจากที่คว้าแชมป์คาราบาวครับมานะครับผมเทนฮากบอกว่าผมเนี่ยไม่คิดอย่างนั้นหรอกเพราะว่าทีมของเราเนี่ยเจอโปรแกรมที่หนักและค่อนข้างจะยาก และตอนนี้นักเตะของผมต้องการได้รับการพักผ่อน แต่แน่นอนว่าเรื่องของผลการพ่ายแพ้ เป็นเรื่องที่ผมยอมรับไม่ได้ และไม่มีทางที่จะยอมรับมัน ตอนนี้เราอยู่ในช่วงท้ายฤดูกาล ดังนั้นนักเตะของเราเนี่ยต้องมีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ จากนั้นพวกเราจะต้องเล่นกันอย่างสามัคคีเพื่อทำตามแผนที่เราได้วางไว้ไม่ว่าผลสุดท้ายมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามต่อมานะครับผมเทนฮากนะฮะก็พูดถึงเรื่องที่ทีมนะครับผมฟอร์มตกนะฮะหลังจากที่คว้าแชมป์คาราบาวครับมานะฮะเทนฮากก็บอกว่าใช่ผมเห็นด้วยที่นักเตะเราฟอร์มตกลงไปมาก พวกเราเนี่ยกลับมาใช้นิสัยเดิมๆกันอีกแล้วนะครับผมก็เหมือนแบบแพ้แล้วจิตใจแบบไม่สามารถกลับมาได้ไวนะครับผมคือต้องเป็นการ bounce back กลับมาเหมือนที่เอริกเทนฮากเคยพูดไว้นะฮะและเทนฮากก็ยังบอกว่าแต่ผมเนี่ยรู้สึกถึงความแปรปรวนของนักเตะเรา เพราะว่าพวกเขาเนี่ยคือมนุษย์ไม่ใช่หุ่นยนต์ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามการแข่งขันที่ทำเพื่อทีมเนี่ยพวกเขาจะต้องแสดงให้เห็นว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นหุ่นยนต์ และต้องทำงานเหมือนกับเครื่องจักรนะฮะอันนี้ไม่ได้เป็นการบังคับลูกทีมนะฮะแต่เป็นการเปรียบเปรยว่าพวกคุณเนี่ยหรือว่าพวกนักเตะนะครับผมที่ลงไปเล่นให้ทีมแล้วเนี่ยคุณจะต้องทำงานหนักนะครับผมเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดกับทีมนะครับผมนี่เป็นการเปรียบเทียบนะฮะผมก็เลยต้องขยายความให้ฟังนะครับผมทีมของเราเนี่ยมีความสามัคคีเราทำให้เห็นแล้วในหลายๆเกมที่ผ่านมา เราทำให้เห็นว่าทีมของเราสามารถเอาชนะทีมใหญ่ๆได้ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามคุณก็ต้องรักษามาตรฐานการเล่นที่ดีแบบนี้ไว้ เพราะว่าการรักษาฟอร์มเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกถึงการที่คุณเป็นทีมระดับท็อปแฟนๆของเราเนี่ยแสดงความคาดหวังที่มีต่อทีมและนักเตะของเราดังนั้น พวกเราต้องทำให้ดีในทุกๆเกมแหมอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเป็นการปลุกเร้ากำลังใจนะครับผมจากนักเตะนะครับผมคิดว่าทีมของเราควรจะต้องได้รับการกระตุ้นและการเจอเบรนท์ฟอร์ดในค่ำคืนนี้ นักเตะของผมจะต้องโชว์ศักยภาพที่ดีในการเล่นฟุตบอล เพื่อแสดงว่าเรายังเป็นยอดทีมนะครับ หลังจากแพ้นิวมานะเทนฮากก็ค่อนข้างจะใส่ยับเลยนะครับผมฟอร์ม 3 เกมหลังสุดในลีกก็ยิงใครไม่ได้นะฮะแล้วนัดนี้เนี่ยต้องโชว์ไปเลยว่าเรายังเป็นยอดทีมนะอันนี้ดีอันนี้เห็นด้วยนะครับผมต่อมานะครับผมก็เทนฮากนะครับผมเป็นการพูดถึงเบรนท์ฟอร์ดเทนฮากบอกว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดีมาก พวกเขาเล่นร่วมกันได้ดีตั้งแต่เริ่มเกมจนจบเกม มันคือสิ่งที่ เขาทำได้ดีในการที่เจอกับทีมใหญ่ๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นการชมคู่แข่งนะครับก่อนที่จะเจอกันนะฮะอาจจะเป็นการโยนความกดดันให้เบรนท์ฟอร์ดก็เป็นได้และสุดท้ายนะครับผมอีริกเทนฮากก็พูดถึงการที่ได้กลับมาเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับผมเทนฮากก็บอกว่าแน่นอนเราเป็นทีมที่ชอบเล่นในบ้านและการเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ยเป็นอะไรที่เราชอบมากเพราะว่าเราจะรับรู้ถึงบรรยากาศการเชียร์ที่ยอดเยี่ยมของแฟนบอลที่เปี่ยมล้นไปด้วย passion แล้วก็ energy ที่แบบสุดเหวี่ยงนะครับผมอันนี้ก็ มีการชมนะครับผมแฟนบอลนะครับว่าส่งเสียงเชียร์ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเป็นกำลังใจให้นักเตะได้เป็นอย่างดีสำหรับผมนะฮะคืนนี้ผมก็หวังว่านะครับผมเราจะแก้ตัวได้นะครับผมจากเกมแรกที่เราบุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดยับเยินถึง 4-0 นะฮะแต่เกมตอนต้นฤดูกาลนะฮะก็ถือว่าเป็นการลองผิดลองถูกของอีริกเทนฮากนะครับผมจนเรื่อยมานะฮะจนถึงตอนนี้ฟอร์มทีมของเราเนี่ยก็ เหมือนจะดีขึ้นนะครับผมแต่ว่า3เกมหลังยังแบบกู่ไม่กลับนะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นการทำให้เห็นว่าทีมของเราเนี่ยจะสามารถกลับมานะครับมีผลงานที่ยอดเยี่ยมได้โดยไวโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับบทสัมภาษณ์ของอีริกเทนฮากก่อนเกมที่จะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะฮะอย่างไรก็ฝากผู้ชมกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong และเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ